แม่
อ้าว <laughs> เป็นยังไงกันบ้างลูก
ฉันได้งานแล้วจ้า
โอ้ยเก่งมากลูก ดี
ฉันก็ได้เหมือนกันจ้ะแม่ เสียจิวรับเราทั้งสองคนร้องเพลงแล้วจ้ะ
เก่งมากนี่เป็นยังไงเห็นไหมไปกับพี่เขาแล้วมันดีอย่างนี้แหละ
อะไรนะ จะไปเป็นนักร้อง อาชีพเต้นกินรำกิน พ่อไม่ให้ทำ สู้อยู่บ้านเฉยๆ แล้วอ่านหนังสือเตรียมสอบดีกว่า นี่พาด ลูกต้องเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะรู้ไหม
พ่อจ๋า ฉันรู้นะจ๊ะว่าพ่อเป็นห่วง แต่ฉันสัญญาเลย ว่าฉันจะตั้งใจเรียนไปด้วยแล้วก็ทำงานไปด้วย พ่อให้ฉันไปร้องเพลงเถอะนะ
เพราะพ่อเป็นแบบนี้ พูดอะไรไม่เคยฟัง คำพูดไม่มีความหมาย เป็นเหมือนกันทั้งแม่ทั้งลูกเลย
โอ้พี่ พี่ก็อย่าคิดมากเลยนะไม่มีใครเขาคิดแบบนั้นหรอก ลูกเนี่ยมันแค่อยากจะช่วยแบ่งเบาเท่านั้นเองแล้วพี่จะไปขัดใจมันทำไม
ก็เพราะพี่เป็นอย่างนี้ไง ลูกเมียถึงได้ลำบากไง
เลิกคิดอะไรแบบนี้สักทีได้ไหม นี่เราเนี่ย มีลูกที่คิดอยากจะช่วยแบ่งเบาพ่อแม่เนี่ยมันก็บุญเท่าไหร่แล้ว ถ้ามันเกเรนี่ก็อีกเรื่องหนึ่งนะฉันเนี่ยจะเป็นคนหวดมันเอง เนี่ยพาดบอกพ่อเขาไปซิถ้าวันไหนเราไม่ร้องเพลงเราจะตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็จะสอบให้ได้
จ้าแม่ นี่ พ่อ ฉันสัญญาเลยนะจ๊ะว่าฉันจะสอบเข้าเรียนต่อให้ได้
ก่อนก็เหมือนกันใช่ไหมลูกเดี๋ยวเดือนหน้าก็จบช่างแล้ว ทำงานได้เลยใช่ไหมลูก
ใช่จ้ะแม่ พ่อจ๋า เดี๋ยวฉันสองคนก็เรียนจบมีงานทำแล้วนะจ๊ะ พ่อให้ฉันสองคน ไปร้องเพลงนะจ๊ะ
จ้ะพ่อ ร้องเพลงมันก็เป็นอาชีพสุจริตนะดีไม่ดีแบ่งเบาค่าเทอมได้ด้วย
ใช่จ้ะพ่อ
นะพ่อ
เราจะได้มีเงินช่วยรักษาพ่อด้วยนะจ๊ะ
ใช่ ใช่นะจ๊ะพ่อ
ก็ได้
เฮ้ย
แต่อย่าทำให้พ่อผิดหวังนะลูก
จ้ะพ่อ
รับรองเลยจ้ะ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใยเต็มใจไปให้เขาจูบเต็มใจไปให้เขาจับกลับมาทำไมล่ะครับมันไม่จับแล้วหรือไงได้เป็นคนนายหรือเปล่าในท้องเส้น